มะค่าสวยๆมาเติมอีกแล้วนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีมะค่าเข้าใหม่ครับ พร้อมกับ 26 ไม้เต็งนะครับ วันนี้ที่ จัดเข้าใหม่นะครับ ก็จะมี 26 ไม้เต็งนะครับสำหรับไว้เตรียมทำวงกบทำบานหนาๆก็ได้เสี่ยพรบริการเช่นเคยนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ ก็ชุดนี้ไม้สวยนะครับ เป็นไม้เต็งนี่มีความยาวหลายไซส์นะครับ ก็ ช่วงจังหวะที่ลงไม้ก็มีลูกค้ามาพอดีนะลูกค้ามาหาซื้ออะไรกันไม่รู้ จับกระโปรงกระเป๋าค้นดูกระโปรงกระเป๋าซื้อไม้ไม่รู้จะติดต่อซื้อไม้อะไรกันเนาะ มาดูวิธีการลงไม้เราต่อไป ก็จะเป็นไม้26นะครับ ก็มี มาลงหลายตัว ของเดิมก็ยังมีอยู่แต่ก็เพื่อเป็น26ขอเป็นไม้เต็งเราจะ ตุนไว้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นงานประตูวงกบเนี่ยเราจะเน้นเป็นไม้เต็ง เป็นไม้เนื้อแข็งที่ ราคาประหยัดและก็คุณภาพดีนะครับสำหรับทำงานประตูภายนอกภายในนะครับ ได้สวยงามแล้วก็ ชุดต่อไปก็เป็นไม้มะค่านะครับ เป็น26 28 24 แล้วก็นิ้วครึ่ง4ครับ ชุดนี้ก็สวยเหมือนเดิม เป็นชุดเดียวงานเดียวกับงานครั้งที่แล้วนะครับ ก็มาลงสวยงามนะครับ ก็มาอวดโฉมกันได้ดูขอเป็นไม้มะค่า นะครับ ผมนี่จะวิ่งใส่ทันทีเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับที่จะชอบมาก ระหว่างไม้มะค่านะครับ ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ คุณภาพเขารู้สึกว่าดีเยี่ยมทำงานปัญหาน้อยสุดแล้วครับสำหรับไม้มะค่านะครับ เป็นไม้ไทยที่คุณภาพดีเยี่ยมครับ แล้วก็สีของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมาก ผมชอบมากสำหรับไม้มะค่า นะครับ ก็เสี่ยพรก็มาดูการจัดวางจัดเรียง วันนี้ก็ มาบริการ ทุกอย่างนะครับ ดู มีการนำไม้แผ่นใหญ่ไปส่งให้ลูกค้าอีกต่างหากสุดยอดของการบริการนะครับ เสี่ยพรคนนี้ บริการ ทุกอย่างนะครับ ก็ ใครต้องการให้ใช้งานก็เรียกใช้ได้ครับสำหรับเสี่ยพร จกล้วงอะไรได้หมดนะครับมีอะไรจะอัปเดตให้ดูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ